สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับ NingBrevik lifestyle in Norway ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินค่ะพี่น้องข้าแต่เฮ็ดงานแนวกินในช่องฟรีซเบิดพี่น้องก็เลยสิมาเฮ็ด แนวกินอัดช่องฟรีซไว้ถ้ากินยามเราบ่มีเวลายามเราเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นกับพี่น้อง หมกหน่อไม้บ้านเฮาก็บ่อึดใบตองเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นอร์เวย์มันอึดมันแพงคันสิซื้อก็เลยก็เลยดัดแปลงมาเป็นหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้องเฮาสิหมกแบบหมกหม้อเอาค่ะ กะสูตรของข่อยเองค่ะพี่น้อง สูตรตามใจสันคือว่าล่ะมักหยังก็ใส่พี่น้องไปไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าหมกหน่อไม้สูตรของข่อยเป็นจั่งใดค่ะ เอาหอมไปใส่หมกหน่อไม้ค่ะพี่น้องสามจักสามหัว เออมันลงหัวแล้วมันหอมหัวใหญ่แล้วก็ อาเก็บเอาผักอีตูค่ะจักหน่อยผักอีตูก็กำลังสิใหญ่พี่น้องถ้าบ่เด็ดมันก็บ่แตกพี่น้องเฮาก็มาเด็ดมัน ให้มันแตกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ผักอีตูพี่น้องใส่ ได้ผักอีตูล่ะค่ะ ก็สิพามาเบิ่งส่วนผสมของหมกหน่อไม้เนาะค่ะเนาะว่ามีหยังแหน่ค่ะ นี่ก็เป็นหน่อไม้ที่เฮาเคี่ยนแล้วก็ต้มไว้แล้วค่ะข่อยเลือกเป็นหน่อไม้ซุ่มเป็นถุง แล้วก็เฮาก็มาเคี่ยนต้มเอาเองค่ะ หมูสามชั้นที่ข่อยหั่นไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำยานางที่ข่อยปั่นแล้วก็แช่แข็งไว้พี่น้องเฮายามเฮาสิใช้เฮาก็เอาออกมาใช้ค่ะมันสะดวกดี กะผักอีตู่ค่ะแล้วนี่ก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็มีกระเทียมมีหอมแดงมีบักพริก มีใบบักกูดค่ะพี่น้อง มีตะไคร้ กระชายค่ะพี่น้องแล้วก็ลูกโดดพริกเขียวค่ะพี่น้องขาดบ่ได้ก็คือข้าวเบียร์ค่ะพี่น้องข้าวเบียร์บ้านเฮาข้าวสารเหนียวที่มาไว้แล้วนะคะแช่ไว้แล้ว ก็มีรสดีค่ะพี่น้องผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลาค่ะพี่น้อง แล้วก็ กะทิกระป๋องหนึ่งค่ะ ว่าเพื่อนผงชูรสผู้ใดมักก็ใส่เนาะค่ะเนาะผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง <laughs> ขั้นแรกเราก็สิมาลวนหมูสามชั้นให้ สุกก่อนค่ะ ปั่นพริกหอมแดงกระเทียม แล้วก็เอาไป ร่วนเอาไปคั่วใส่นำกันกับหมูค่ะ ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปค่ะ เราก็คนให้หมูให้เครื่องปรุงเข้ากันค่ะ จนหมูสุกได้ที่ค่ะ เราก็ตามด้วยกะทิลงไปเลยค่ะ บัดนี้เราก็สิมาเริ่มปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็รสดีค่ะพี่น้อง พอเราปรุงเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้เดือดจักพักค่ะ กะว่าหมูเราสุกได้ที่แล้วเราก็สิเติมหน่อไม้ลงไปเลยค่ะบัดนี้ ตามด้วยน้ำยานางค่ะพี่น้อง น้ำยานางนี่ก็ใส่รอบที่สองแล้วค่ะ รอบแรกลืมถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ เติมลูกโดดลงไปค่ะ ตามด้วยกระชายเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่ง แล้วเราก็มาชิมเบิ่งว่าได้รสชาติที่เราต้องการหรือยัง ถ้ามักรสชาติแบบใดก็เติมลงไปค่ะ พอเราปรุงได้รสชาติที่เราต้องการแล้ว เราก็สิมาเติมข้าวเบียร์ลงไปค่ะ หลังจากที่เราใส่ข้าวเบียร์ลงไปแล้ว อย่าลืมคนตลอดเด้อค่ะเด้อ มันสิไปติดก้นหม้อค่ะข้าวเบียร์ พอข้าวเบียร์เราสุกแล้วเราก็สิเติมหอมลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักอีตู่ค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้าย พอเราใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ ผักอีตู่เราค่อยสิบ่สุกเกินไปค่ะพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดอันหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติเราก็ปรุงเอาตามที่เรามักเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักปลาร้าก็ใส่ค่ะ มักผงชูรสก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหมกหน่อไม้เรา
นี่ก็คือหมกหน่อไม้ที่เรา พักไว้ให้เย็นแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็สิมาตักใส่กระปุกใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะพี่น้อง
หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นกินกับข้าวเหนียวเข้ากันดีปานหยังค่ะพี่น้อง หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นข้อยก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้องพร้อมกินแล้วค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง กะมักรสชาติใดก็เพิ่มก็เติมเอาเนาะค่ะเนาะ บางคนก็กินบ่คือกันเนาะ กินจางกินเค็มกินเผ็ดต่างกันพี่น้อง ถึกปากไผถึกปากมันพี่น้อง อาหารอีสานมันก็บ่มีสูตรตายตัวค่ะพี่น้อง ไผเฮ็ดแซ่บ ก็แซ่บพี่น้อง แซ่บไผแซ่บมันเนาะค่ะเนาะ อันเฮาเฮ็ดก็ได้หม้อหนึ่งเหลือกินมื้อนี้ก็จ่งไว้กินอีกจักหน่อย มื้ออื่น เหลือนั่นก็ใส่กล่องใส่ถุงใส่ช่องฟรีซไว้กับพี่น้อง ไว้ถ้าเอามาอุ่นกินยามเฮาอยากกินเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะชีวิตอยู่ในนอร์เวย์ก็เลย อืม เฮ็ดแนวกินคนเดียวกินบ่เบิดก็เสียดายเนาะ เฮาก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้ ยามเฮาบ่มีเฮาก็ออกมากินค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณนะคะที่เขามาเบิ่งมาชม อันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนิงในเด้อค่ะ ก็ขอบคุณค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ